สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ SUZUKI THE KOP END นะครับสนทนาประสาเด็กหงส์
อืม ครับ
วันนี้อยู่กับเราสองคนผมหน่องแปดริ้ว
ผมเจแมนฟิลครับ
ครับผม ก็มาคุยกัน หลังเกมที่ลิเวอร์พูล
อืม
ชนะลาสลิน
ลาซินส์
4-0
ครับผม
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
ก็เป็นไปตามเป้าก็คือ 1เนี่ยชนะ
อ่า ครับ
2 clean sheet 3 การันตีกับการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ยูโรปาลีก
อืม ถูกต้อง ครับ
ก็มี ประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่การจัดทีมนะเจมส์
ครับผม
แล้วก็ แท็กติก
อืม
แล้วก็เหตุการณ์สำคัญนะครับ
ครับ
ก็เริ่มจากการ
อืม
จัดทีมก็เป็นไปตามคาดใช่ไหมเจมส์ rotation
อืม ใช่ครับ rotation
เปลี่ยน 9 คน
ครับ
จากชุดที่เล่นกับแมนซิตี้
อืมครับ
แต่มันก็เหลือเชื่อนะ2คนที่เป็นตัวจริงต่อเนี่ย
อืม อ่า
ก็คือโมซาร่า
ใช่
กับคอซาชิมีกาสไง
ใช่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
เขาจะสื่ออะไรหรือเปล่าคือโมซาร่าเข้าใจได้โอเค
อืม
เพราะว่าตัวรุกถ้าไม่ใช่โมซาร่าต้องเป็นเบนโดกใช่ไหมเจมส์
ใช่ครับอืม
แต่ชิมีกาสไง
อืม
เพราะตอนนี้แบ็กซ้ายตัวจริง
อืม
คนเดียวที่เหลืออยู่ในทีมคือชิมีกาถูกป่ะ
ถูกต้องอืม ก็แสดงว่า สภาพร่างกายของชิมิการเนี่ยน่าจะดีในเบื้องต้นนะครับ ก็ คล็อปส่วนใหญ่จะปรึกษากับทีมแพทย์อยู่ละ เรื่องว่าฟิตพอทันที่จะมากพอที่จะเล่นหรือไม่ซึ่งผมดูละ เขาคงจะมองอีกมุมหนึ่งที่ว่าถ้าให้เล่นต่อเนื่องเนี่ยฟอร์มน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าในเกมก็ทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยสำหรับกอซาจิมิกา
กำลังจะบอกว่าไม่มีผลหรอกเกมกับฟูลแลมเนี่ยก็ชิมิกาเล่นแบ็กซ้ายแหละ
อืม ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นต่อ
แม้ว่าจะเล่นเป็นตัวจริงในเกม
ใช่
กับลาเซนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ทีเนี้ยอีก9คนเนี่ยประตูก็เคเลเฮอร์แหละ
อืม ครับเพราะว่า
เพราะอาริสงก็เจ็บด้วยใช่ไหมเจมส์
บาดเจ็บใช่ครับ
แล้วเคเลเฮอร์ก็เป็นขาประจำ
อืม
ในถ้วยนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
กองหลังเนี่ยโจโกเมสเล่นจริงๆแต่ว่าเป็นแบ็คขวา
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็เอาเทรนต์มานะครับ
เป็นสำรอง
เป็นสำรองนะครับ
คู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นไปตามคาดเลย
อืม โกนาเต้กับทางด้านของจอร์เรควอนซาอืม
ควอนซ่า ตรงกลางก็เหมือนกับที่หลายๆคนคาดก่อนเกมนะ
ครับ ก็สื่อค่าก็มีฮาเวียร์เลียดนะครับมีวาตารุเอนโดแล้วก็แรนกาเฟนแบก
ใช่
ข้างบนเนี่ยนะครับก็ มีโคดี้กักโปลุยดิอาสแล้วก็โมซาร่า
จริงๆพอเห็น line up เนี่ย มันก็ อุ่นใจเลยเฉพาะเกมรุกนะเพราะ3 คนข้างบนน่ะ
ใช่ อืม
ซาร่ากักโป
อืมหลุยส์ดิอาซ
แล้วก็ดิอาส คนที่ได้พักก็คือดาร์วินนูนเยส
ครับ
ส่วนตรงกลางเนี่ยคล็อปตัดสินใจพักแล้วไม่ใช้เลยนะ
อืม
มีชื่อเป็นสำรองแต่ไม่ใช้โซโบสไลกับแมคคาลิสเตอร์
ครับ อืม
ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่าช่วงหลังโซโบสไลเนี่ยออกอาการชัดเจนว่าเหมือนสภาพร่างกายมัน
ครับ อืม
ไม่เปรี้ยเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหม
ค่อนข้างล้า
ก็เลยพักไปเต็มๆแล้วก็เอนโดเล่น
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีเอเลียต
ครับ
มีกาเฟนแบกนะครับส่วนทีมเยือนเขาก็มาเต็มที่อ่ะ
อืม อืม
ก็ยังไม่ได้เห็นการให้สัมภาษณ์หลังเกมของซาเกเดอร์ใช่ไหมที่เขาบ่นทำนองน้อยใจ
อ่า ว่า ไม่รักแล้วอะไร
ไม่รักแล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลไปแพ้ตูลูสเนี่ยบอกเอ้ยจัด
อืม เออ
เล่นแบบ rotation เยอะแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
คล็อปก็ rotation เยอะนะ
แต่ดูทรงแล้วคือลงไปเนี่ยมันโอ้โหมันแข็งนะชุดเนี้ย
ใช่ คือ 4-0 มันเป็น 4-0 ที่ลิเวอร์พูลเนี่ย กระหน่ำอยู่ข้างเดียวสิ่งที่เห็นก็คือว่าการเคลื่อนที่
ใช่ ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เกม tempo ค่อนข้างเร็วไหมเจม
อืม เร็วครับเร็วลิเวอร์พูลเร็ว
แล้วก็การ counter pressing ดีทุกจุดนะเวลาเสียบอลลุมแย่งบอล
อืม ใช่
<coughs> มีบางช่วงแหละมีบางจังหวะที่ทางลินส์
อืม
มีโอกาสหลุดเข้าไปยิง
โดยเฉพาะตรงกราบซ้ายนี่คือเขาทะลุขึ้นมานะอืมก็จะมีจังหวะที่หวาดเสียวตรงนั้นแหละนะครับอืม
ใช่ใช่ ก็มี การต้องออกแรงเซฟบ้างพอสมควรของ
อืม ครับผมอืม
เคเลเฮอร์
ครับ
แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้นะครับทีนี้ภาพรวมของเกมเจม
อืม
4-0 ได้ประตู จากลูกโหม่งของหลุยส์ดิอาซ
หลุยส์ดิอาซลูกแรกเปิดหัวด้วยลูกโหม่ง
โจโกเมส
อ่า cross เข้ามาหลุยส์ดิอาซเป็นคนจ่ายออกไปทางด้านขวาให้โจเองนะครับแล้วก็มันข้ามซาร่ามาอืม
แล้วก็เหมือนซาร่าเป็นคนดึงคนด้วยนะ โหแล้วดิอาซช่วงนี้นะ
อืม
อย่าให้ดิอาซยิง
อ่า
โหม่งเนี่ย
ครับ
ชัวร์
ได้เปรียบมา
ตอนทีมชาติเขาก็โหม่ง2ลูกให้โคลัมเบียชนะบราซิลเนี่ย
อืม ใช่ เออนะ
ช่วงหลังยิงเนี่ยมันเหมือน
เทคนิคในการหม่งดีมากนะ
ลูกโหม่งเนี่ย
ครับ
กลายเป็นทีเด็ดเลยนะครับแล้วก็ลูก 2-0 มาจากโกดี้กักโป
ครับอืม
ลูกนี้ก็ซาร่า
ก็กักโปไม่ได้ทำอะไรมาก <laughs> ครับ tap in เข้าไป
tap in เข้าไป
แต่ซาร่าจังหวะนั้นไม่แน่ใจว่าตั้งใจจ่ายจริงๆหรือมันฉลับหรือยังไง
แต่ว่ามันสวยจากจังหวะที่บิวอัพขึ้นมา
ใช่
ใช่ไหมครึ่งแรกก็
2-0 สบายๆ
2-0แล้วก็มาได้ 3-0 ในต้นครึ่งหลังจุดโทษ
จุดโทษของโมซาลา
กักโปเป็นคนเรียกจุดโทษ
ใช่ครับ
ผู้ตัดสินก็ต้องดูมอนิเตอร์
ครับ
ว่าฟาวไม่ฟาว
นะอืม
พอดูมุมที่มันเห็นชัดเจนว่าจิ้มโดนบอลไปก่อนนะกักโปอ่ะ
อืม ครับ ใช่มันก็ 100% อะนะครับมันไม่โดนบอลเลยอะครับการออกมาของผู้รักษาประตูของลินส์ครับ
100% ใช่ แล้วก็จุดโทษซาร่ายิง
อืม เด็ดขาดมาก
คือผู้บรรยายเขาบอกว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ย เหมือนจะซื้อ
อืม
ว่าจะยิงไปตรงกลางไง
ครับ
ห
ก็พยายามไม่ขยับ หรือว่า
รือขยับไม่ทันก็ไม่รู้
เร็วมากลูกมันแรงมาก
เพราะว่าซาร่ายิงแบบใส่แบบเต็มข้อแล้วมันเข้ามุมเหมือนเจม
ใช่
จะบอกว่าซื้อก็ได้เพราะไม่ขยับแต่จะบอกว่าไม่ทันก็ได้ไหมเจม
อืม ไม่ทันได้ขยับเลยนะ
เพราะว่ายิง
เพราะลูกมันเร็วมากเร็วมากครับ
เหมือนคล็อปจะสะใจมากนะเพราะเหมือนยิงแล้วแบบ
อ่า อืม
เป็นลูกยิงที่ค่อนข้างจะ firm ในเจมคือแบบ
อ่า
มั่นใจแล้วแหละ
ใช่
ก่อนหน้านี้เวลาซาร่ายิงจุดโทษอะมันจะมี เครื่องหมายคำถามนะว่าลองเปลี่ยนคนอื่นยิงบ้างไหม
มี เออ ยิงติดบ้างไม่เข้าบ้าง
แต่พอยิงลูกเนี้ยเข้าไปเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าเอ้ยซาร่ามั่นใจแล้ว
ก็เป็นลูกที่ 199 ของซาร่ากับลิเวอร์พูล
ในการยิง 99 ใช่แล้วก็มาปิดท้าย
ครับ
4-0 ลูกนี้ต้องให้เครดิตเทรนต์เลยนะตัวสำรองอ่ะ
โคดี้กักโป ใช่จ่ายลูกนั้นสวยมากครับ
เขาทะลุขึ้นไปตรงๆเลยนะ
ฉีกกระดาษเลยนะฟึด
แล้วก็เลือกไปที่กักโป
อืม ครับ
ยิงเปรี้ยง
เด็ดขาดครับกักโป
4-0แล้วกักโปนี่กลายเป็นคนที่ยิงเยอะไปแล้วตอนนี้
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหม คือ 4-0 เนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลได้อีก3แต้ม เพิ่มจาก9เป็น 12 แล้วผลอีกคู่หนึ่งเป็นใจพีเลยเจม
อืม ครับ ใช่นะครับ
ตูลูสกับ
ตูลูสกับทางด้านของซังชิรัวทำอะไรกันไม่ได้
โอโดนซังชินรัวมัน 0-0ไง 0-0 พอ 0-0 ปุ๊บเนี่ยลิเวอร์พูลมี12แต้ม
ครับ
ตูลูสมี 8ซังชินรัวมี5
อืม ยังไงก็ไล่กันไม่ทันแล้ว
เพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนซังชินรัวใน2สัปดาห์ข้างหน้าน่ะ
อ่า
ผลการแข่งขันออกยังไงลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์กลุ่มไง
ใช่ครับแต่ว่าที่
แล้วการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยมันการันตีกับการเล่นรอบ16ทีมนะ
อืม ใช่ครับอันดับ2ไม่การันตีนะครับว่าคุณจะได้เล่นในรอบต่อไปเพราะว่าคุณต้องเพลย์ออฟกับทีมที่ร่วงมาจากแชมเปี้ยนส์ลีกก่อน
ใช่ คืออันดับ
2เกม
3ของ8กลุ่มอ่ะในแชมเปี้ยนส์ลีกจะหล่นลงมา
ถูกต้อง
แล้วมาจับเจอกับอันดับ 2ของ 8กลุ่มในยูโรปาลีกเล่น2นัดย่อเยือนและผู้ชนะเท่านั้นจึงจะเข้าไปเล่นในรอบ16 ทีมนะ
อืมครับของยูโรป้า อืม เพลย์ออฟกัน ใช่ ซึ่งมันก็ไม่การันตีว่าจะได้เล่นต่อไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าปิดจ็อบไปแล้ว
ครับ
ได้
อืม
3แต้มได้ชัยชนะคลีนชีทแล้วก็การันตีกับการเล่นรอบน็อกเอาท์
อืม ครับ
มันมีสถิติเกิดขึ้นมากมายในยุคของเยอร์เกนคล็อปนี่คือเกมที่ยิงประตูได้
อืม อืม
ติดต่อกันเป็นนัดที่ไหน34ป่ะ
34แล้วนะครับอืม
ใช่ไหม 34
ก็ต้องบอกว่าเกมรุกช่วงนี้มาเรื่อยๆนะครับแฟนลิเวอร์พูล
ถ้าไม่หยุดนะก็จะ35 36ต่อไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
นะครับ การเล่นในแอนฟิลด์
ๆอืม
เมื่อวานนี้เป็นนัดที่10ในฤดูกาลนี้นะ
ก็ชนะรวด10นัด 100%
ใช่ไหม
ครับ ผมบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสุขมากๆอ่ะลงไปแล้วมันได้ผลการแข่งขันตลอด
ใช่แล้วเหมือนใน10นัดที่ชนะรวดเนี่ย
นะครับ
เสีย4ประตูมั้ง
ยิงเยอะด้วย
แล้วยิง 31ใช่ไหม
ยิงเยอะด้วยครับ
เฉลี่ยนัดละ3ลูกอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าที่ยังต้องพยายามยกระดับต่อไปก็คือการเล่นเป็นทีมเยือนเจม
ใช่ครับนะก็ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างนะครับทีมเยือนปีนี้ก็มีแพ้ก็คือแพ้ตูลูสไป
ในบอลยุโรปนะ
ในบอลยุโรปนะครับ
ในพรีเมียร์ลีกก็มีแพ้อยู่1เกม
แพ้สเปอร์ไป
ใช่แล้วก็ไปออกเสมอซะหลายเกม
นะครับ เสมอกับไบรตัน 2-2 นะครับเสมอกับลูตันทาวน์ 1-1เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1 แต่ว่าเกมล่าสุด
1-1 เสมอเชลซี 1-1
เกมล่าสุดกับซิตี้ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่
นั่นคือแต้มใหญ่
ก็ไม่ถือว่าเสียหาย
ก็ภาพรวมก็โอเคทีมเวอร์ชัน 2.2 ลิเวอร์พูลตอนนี้
ครับ กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆถูกต้องถูกต้อง
มันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ ใช่ไหมแล้วถ้าดูจากการเล่นในเกมกับลินซ์มันอาจจะ พิสูจน์อะไรได้ไม่มากเพราะศักยภาพของลินซ์เนี่ย
ค่อนข้างห่างจากลิเวอร์พูลนะ
ค่อนข้างห่างแต่ว่ามันเป็นเกมที่ พี่มองสีหน้าแววตาคล็อปเนี่ยเขาค่อนข้างจะพอใจนะ
ครับ อืม
กับการเคลื่อนที่แล้วก็การเล่นด้วยเกมที่มันเข้มข้นไง
ครับ
ซึ่งมันต่างจาก วันที่ไปเยือนตูลูสแล้วแพ้ใช่ไหมเจมส์ดูมันหนืดๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ย
อันนั้นจะเห็นเลยว่า มันดูอ่อนระโหยโรยแรงนะครับ
แล้วดูการเคลื่อนที่
วัน
movement น่ะ
ครับใช่
ใช่ไหม
ภาษากายชัดเจนกว่าในเกมกับตูลูส
แล้วดูการออกบอล
อืม
การเล่นแบบ individual มันลดลงไปนิดนึงนะ
อืม ครับ
คือแบบมีการเล่นร่วมค่อนข้างเยอะ
ใช่ combination จะมีให้เห็นตลอดแทบจะทั้งเกม
ใช่ไหม แล้วก็การเคลื่อนที่พอเอากักโป
อืม ครับ
มาเล่นเป็นหน้าเป้า
อืม
เขาจะไม่ปักหลักอยู่ที่นั่นนะบางทีสลับตำแหน่งกับดีอาร์ตบางทีลงมาต่ำซึ่งมันจะเป็นคนละสไตล์กับดาร์วินนูนเยสไง
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันกำลังจะบอกได้ไหมเจมว่า
อืม
ไอ้เบอร์ 9มันอาจจะต้องกลับมาแย่งกันอีกครั้งหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้นะเขาอาจจะต้องกลับมาแย่งกันอีกครั้งหนึ่งคือสไตล์ของกัปโปมันก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกับที่โรเบโต
ฟิ
ฟิโน่เคยทำเอาไว้ส่วนดับเบิลนี้เป็น
มิโน่ถูก
striker ธรรมชาติเขาจะได้ความเร็วนะครับในจังหวะการพุ่งออกไปรับบอลโดยเฉพาะการเล่นพื้นที่หลังลายหลังแบ็คอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้เปรียบหรือแม้กระทั่งการพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษมันก็จะเป็น
อืมอืม อืม อืม
วิธีการเล่นเกมรุกที่ลิเวอร์พูลจะมีหลายมิติมากซึ่งมันเป็นเรื่องดี
อืม ใช่แล้วก็มีอยู่หนึ่งจังหวะที่นูนเยสน่าจะยิงเข้าอ่ะ
เต็มๆเลยครับเซฟ
ใส่เต็มข้อประมาณเท่าไหร่ 6-7 หลาป่ะเจม
<laughs> แค่นั้นเองครับผมจะลาแต่ผู้รักษาประตูเขาเซฟได้เร็วเร็ว
ลาวาวเซฟได้ นูนเยสบอกอะไรเนี่ยจะยิงปลดล็อกซะหน่อย
<laughs> มันต้องเข้าแล้วนะแต่ก็ต้องชมผู้รักษาประตูว่าออกมาเร็ว
ต้องเข้าเนี่ย ทีนี้พูดถึงนักเตะถ้าไล่ทีละคนนะเคเลเฮอร์เจมมองไง
ปฏิกิริยาเร็ว ครับ ผมว่าโอเคล่ะเกมเนี้ย ผมเคยคุยกับฮอสอลอนโซไว้ว่า
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพออลิสซงเจ็บเนี่ยเขาจะต้องทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยการออกสตาร์ทในยูโรปาลีกกับลินซ์เนี่ยอันดับแรกที่ต้องทำให้ได้คือ
อืม
clean sheet
ทำได้จริง
มันจะเป็นการรักษาความมั่นใจ
มันมีหนึ่งจังหวะที่
ครับ
ลิ้นหลุดเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขาออกมาเร็วมากมาปิดมุม
ใช่เซฟได้ แล้วก็จะมีจังหวะที่ล้ำหน้าไปแล้วแต่ก็ยังเซฟเอาไว้ได้
เหมือนมีความตื่นตัวตลอดนะอ่า
มีผมตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ในมุมของเคเลเฮอร์เนี่ยการชนะอย่างท่วมท้นแล้วทีม ไม่เสียประตูตัวเองไม่เสียประตูเนี่ยผมว่ามันทำให้มั่นใจมากก่อนที่จะเล่นกับฟูลแลม
อืม โอเคแผงหลังอะ โจโกไม่เล่นพี่ว่าโอเคนะ
โอเคมี assist ด้วยนะครับ
อ่า
ก็
การเติมเกมดู
ใช้ได้อาจจะไม่ได้เร็วปรื๊ดปาดหวือหวานะครับแต่ก็มีความนิ่งมีข้อผิดพลาดในการเล่นน้อย
อ่า น้อยน้อยน้อย
ค่อนข้างน้อย
ชีมีการ์ดดูจะเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นความเกรงมันหายไปใช่ไหมเจมส์
แล้วก็กล้านะครับจังหวะยิงลูกนั้นน่าเสียดาย
เออ เออ
ถ้ามันเข้าไปเนี่ย
สวยมากนะ
มันจะยิ่งเพิ่มความมั่นใจ
ยิงชนคานอ่ะใช่ไหม
ยิงจนคานสนั่นเลย
เออเหมือนกับว่า พอชีมีการเล่นช่วงหลังเนี่ย
อืม
คล็อปจะปรับบทบาทวิธีการเล่นไม่ต้อง invert เข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ไม่ต้องมายืนเป็นเซนตัวซ้ายเป็นหลักเขาจะให้วิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปใช่ไหมเจมส์
ครับ อืม ใช่
ขึ้นไปเล่นเกมรุกเพราะว่า
ไปเล่นเป็นธรรมชาติของตัวเอง
ตัวริมเส้นของลิเวอร์พูลด้านซ้ายเนี่ยจะหุบเข้ามาเล่นข้างในแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ชีมีการเล่นดูจะเป็นธรรมชาติ
อืมครับ อืม ครับ อืมมากกว่าที่จะเข้ามาเล่น
ขึ้น
combination ซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนอะ
อ่า
ด้วยสไตล์ของทีมการมันไม่ค่อยเข้ากับวิธีการนั้น
อ่า แต่คนที่เห็นเมื่อไหร่ก็ยิ่งชอบอ่ะจาเรลคอนซ่าเจมเห็นเหมือนพี่ไหม
ครับ อ่า ใช่ มี ต้องบอกว่าเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆเด่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นี่คือ
อืม อืม
อนาคตแน่นอนนะครับ
นี่อาจจะเป็นเหตุผลไหมที่แบบ
ลิเวอร์พูลยังนิ่งๆเรื่องเซนเตอร์อยู่อะ
นิ่งๆเรื่องเซนเตอร์เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เพราะว่า
เล่นดีนะ
ถ้าซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะปิดโอกาสจาเรลคอนซ่าหรือทำให้มีโอกาสในการเล่นน้อยลง
เล่นดีนะเล่นดีอ่ะ
ใช่เขาเล่นดีเขาเล่น
นิ่งเกินวัยเลยคอนซ่านะครับ
อืม ครับ โกนาเต้ก็โอเค
ส่วน โอเค
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ส่วนตรงกลางอ่ะพี่ว่าเป็นเกมที่ดีของวาตารุเอนโดนะเจม
อืม ใช่เขาจะมีจังหวะพลิกหลบสวยๆให้เห็นซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นเอนโดกล้าเล่นลูกในลักษณะแบบนี้แต่เมื่อคืนน่ะมันมี
เออ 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 อืม อืม
ความกล้ามีความพลิกพอมันพลิกแล้วเนี่ยในตำแหน่งของเขาพอถ้าเขาทำได้เนี่ยพื้นที่มันเปิดครับ
ใช่
มันเพิ่มประโยชน์ให้ทีมเยอะมาก
คือเอาใจช่วยเอนโดอ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดเขาทำได้ตามมาตรฐานที่คล็อปต้องการอ่ะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในการที่จะมาช่วยทีมเล่นในพรีเมียร์ลีกมาเล่นเป็นเบอร์6
อืมอืม ครับ อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ส่วนคนที่ส่วนตัวนะพี่ชอบมากๆในเกม
ครับ อืม
เมื่อวานเนี้ยก็คือ
กาเฟนแบกอ๋อฮาวิเอเลียตอืมอืมอืม
ฮาวิเอลเลียต เล่นดีจริงๆเจมดูพี่ชอบจังหวะแบบ จังหวะที่บอลยัดไปเนี่ย
อืม
เราเขาเบิ้ลเร็วอะเวลา
อืม
ลิ้นจะเข้าไป press เนี่ย
อ่า
เขายัดออกมาแล้วมันพอบอลออกจากเท้าเอเลียตปุ๊บเนี่ยเกมมันเปิดทันทีเพราะว่าเขายัดออกมา
อืม
ในตำแหน่งพื้นที่ที่แบบ
อืม
ลิเวอร์พูลสามารถต่อเกมรุกได้เลยแล้วก็
อืมอืม
วิ่งไม่หมดจริงๆแล้วเล่น2ตำแหน่งด้วยเมื่อวานเนี่ย
อ่า
พอคล็อปเปลี่ยนซาร่าออกเขาก็ดันเอเลียต
ครับ อืม ขึ้นไปเล่นตัวรุกทางด้านขวา
ด้านบนเสียดายอย่างเดียวคือไม่มีประตูไง
ใช่ได้ยิงด้วยนะได้ยิงด้วยได้ยิงด้วยอืมแล้วก็
ได้ยิง เล่นดีเชื่อมเกมดีเอเลียตส่วนการเป็นแบกอันนี้ก็ยิ่งเล่นยิ่งดีคือทีเด็ดก็คือการพลิกบอล
อืมอืม ใช่ ใช่
ขึ้นข้างบนอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ก็ถือว่าทุกคนสอบผ่านหมดเลยนะ
กักโปยิงได้2ลูก
สองลูกอืมมีชนเสาลูกหนึ่งนะอืม
ใช่ไหมดีอาร์ตยิงได้ลูกหนึ่งใช่ไหม พวกตัวสำรองเคอร์ติสโจลงมา
อ่า
เป็นตัวดึงจังหวะ
ใช่ก็ประมาณนึงก็ไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่าเวลามันก็โอเคนะสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับก็ลงมา
ส่วนนูนเยสอ่ะหลายคนก็เอาใจช่วยพี่เอาใจช่วยว่ายิงให้ได้เพราะช่วงหลังเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้ว
อืม ครับ อืม
ว่า
<laughs>
เอ๊ะคุณไม่ค่อยยิงเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็ยิงไม่ได้แต่มันก็มีอีก2คนนะที่ได้โอกาสก็คือคอนเนอร์แบดลีย์อะเจม
อืม ครับ คอนเนอร์แบลลี่ลง
พี่ดูจังหวะจากโคนดูกล้าเล่นนะจังหวะเติมเกมลุกขึ้นมา
อืม ใช่ ผมว่ามันลงเขาลงมาในช่วงเวลาที่ทีมนั้นมัน มันเล่นอย่างสบายอกสบายใจละสถานการณ์ไม่ได้กดดันมาก
ใช่
ก็ทีมกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเพราะฉะนั้นพอลงมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่าย
และเนี่ยคือข่าวดีก็คือว่าพอเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์
อืม
หายเจ็บฟิตกลับมาเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยก็มีแบ็คขวาคนหนึ่ง
อ่า
ให้ได้เลือกใช้
ใช่
แต่ว่าคล็อปคงจะไม่ใช้แบบสมบุกสมบันแล้วก็
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะในเกมแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วน่าจะได้เห็น
ครับ
ในเกมไปเยือนซังคิรัวเป็นไปได้ไหมเจมส์
อืม เป็นไปได้ลุคแชมเบอร์อะไรพวกเนี้ยเราอาจจะได้เห็นเลย
แชมเบอร์วันนี้ก็ลงมาเล่นเป็นสำรองคือคล็อปก็ใช้โควต้าเปลี่ยนครบ5คนเลยคือบริหารจัดการเนี่ย
ใช่ ครับ อืม
พี่ว่ามันก็เป็นไปตาม step ไปนะ คือบอลชนะไปแล้วแล้วก็
อืม
ทยอยเปลี่ยน
เธอเปลี่ยน
แล้วก็บางคนที่ไม่ใช้ก็ต้องการเก็บ
อืม ใช่
ความสดไว้
บางคนที่ใช้ก็ให้เล่นไม่เต็มเกมอย่างซาร่าใช่ไหมครับใช้แล้วก็อ้าวพอได้ผลการแข่งขันละมั่นใจแล้วเอาออกมาพัก
อืม อืม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นผลการแข่งขันเป็นฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่าโอเคแล้วล่ะค
ใช่ไหม เยี่ยมืเลย
อถ้าใครจะมองว่าเอ๊ะมันจะมีตรงนี้ตรงนี้ไม่ดีอ่ะ
อืม
อันนั้นก็แล้วแต่แล้วล่ะ
โอ้อันนั้นจะคิดมากไปนิดนึงนะอืม
ถ้าเรามองในแง่ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามเป้าแล้วเข้าสู่ช่วงเดือนที่ 12เนี่ย
ครับ อืม อ่า ครับธันวาคม
มันเป็นเดือนที่โปรแกรมชุกและลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมหนักซ่อนอยู่นะ
อืม ต้อง อืมอืมอืม
เจอกับแมนยูใช่ไหมเจมส์กลางเดือนเนี้ยมีอาร์เซนอลอีก
ครับผม อาร์เซนอล ใช่นะครับอืม
ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเกมสุดสัปดาห์นี้
ฟูแลม
ฟูลแลมและกลางสัปดาห์มีอีกนะเชฟยู
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นช่วงที่ คล็อป ก็ต้องพยายามแก้ปัญหากับปัญหาตัวเจ็บที่มันเพิ่มเข้ามาอีก2คนใช่ไหม
อืม ครับ ก็จะมีอลิซงเบเกอร์ดิโกโชต้านะครับ
เออ
ที่จะหายไปแล้ว
เออ
คนที่เหลือก็ต้อง overload นะทำหน้าที่แทน
ใช่ใช่อ่ะก็เนี่ยก็คือเกมที่
อืม
ดูไปก็ น่าจะสนุกนะ
นะดูแล้วมันก็สบายใจนะดูเพลินเกมมาทำได้จบครึ่งแรก2-0แบบโอเคเลย
เออ ใช่ แล้วเยอร์เกนคล็อปเขาก็พูดประโยคทองประโยคเด็ดว่าในชีวิตเขาก็ทำเต็มที่ทุกอย่างบางอย่าง
อ่า อืม
มันเลือกไม่ได้ไงเพราะนั้นการเล่นในยูโรปาลีกมันก็คือทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ อ่า
เขาก็เต็มที่
อืมอืมอืม
บางคนอาจจะบอกว่าจะดีใจในนักหนากับการเล่นในยูโรปาลีกแต่ว่าในมุมมองของคล็อปเขาก็บอกว่า
<laughs> ถ้วยเล็กอ่า
เขาก็คิดอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ถ้าคุณมีโอกาสเล่นถ้วยไหน
ก็ทำให้เต็มที่นะ
คุณก็เต็มที่แล้วพอคุณ ได้ชัยชนะคุณประสบความสำเร็จ
อืม
คุณก็ควรจะดีใจใช่ไหมเจมส์
ถูกต้องถูกต้อง
คุณค่ามันอยู่ที่เรามองใช่ไหม
อืม ใช่ครับอยู่ที่เรามองด้วยไม่ใช่อยู่ที่คนมองเข้ามานะอยู่ที่เราเอง
ใช่ เออ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลถึงแม้มันจะเป็นถ้วยรองใช่ไหม
ครับ เป็นถ้วยกลาง
เป็นถ้วยกลางแต่มันก็เป็นผลงานที่ดูดี
อืม ใช่
อ่า
อ่า โอเค
ก็ประมาณนี้นะเกมที่ลิเวอร์พูลชนะลินซ์
อืม ครับ 4-0 นะครับ
4-0นะครับอ่ะ
ก็ สำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันไปฝากเอาไว้สำหรับ
อืม
หนังสือคู่มือนะครับของลีกใหญ่
อืม
5 ลีกของยุโรปนะครับสั่งซื้อกันได้นะครับพรีเมียร์ลีกเกาโช ลาลีกาบุนเดสลีกเอิงนะครับ
อืม
add ไลน์
ใช่
Siamsport ช็อปนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับ
อืม อืมอืมแล้วก็มีฝากไว้กับ
และ นี่ครับสำหรับแฟนลูกหนังชาวไทยนะครับเตรียมรับความมันได้เลยครับเจลีกครับลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นครับประกาศแมตช์การแข่งขันไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์
อืม
2023 ถึง 2024 Power by เมจิยาสึดะนะครับเตรียมนำ2ยอดทีมดังจากลีกอันดับหนึ่งของเอเชียครับบุกมาเยือนเมืองไทยครับแมตช์แรกเมืองทองยูไนเต็ดพบกับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้เวลา 18:05 น.ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเปิดจำหน่ายบัตรเร็วๆนี้ครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ส่วนแมตช์ที่ 2 ปีหน้านะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับเซเรโซโอซาก้าวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเวลาแข่งขันจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jleague.co/asiachallenge นะครับแมตช์ฟุตบอลคุณภาพระดับเอเชียแบบนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับรายการสยามกีฬาเดลี่
ครับผม
นะครับเป็นรายการออนไลน์
ครับ
เจอกันเที่ยงตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
อืม ครับ
ช่วงนี้ก็ เรียกว่ายอดวิวกำลังขึ้นเรื่อยๆเป็นรายการที่ตอบโจทย์สำหรับคอกีฬา
อืม ครับ
ทั้งไทยและเทศนะฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันเที่ยงตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็รายการ
ครับผม อืม
The Kop End วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง3ต่อต่อที่1ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีต่อที่2มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนต่อที่3มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคม2566เท่านั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณนะครับธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลก เสียเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง KBank นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพได้ที่ Line Official KBank Live หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข 028888888
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์อัลฟาโบลันติสโดดเด่นทุกความเป็นคุณ
Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรกที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะครับ alphavolantis.com ทาง YouTube youtube.com/alpha-volantis หรือโทรศัพท์ที่หมายเลข 020791865 หรือ Facebook Alpha Volantis
ขอขอบคุณเบอร์ดี้ Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลองครับ
ครับ
เบอร์ดี้ Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้องเบอร์ดี้ Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยสุดๆต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าและแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ป๋องนี้ต้องลองเลย
เอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ